เฮ้ย มีอยู่ครับคุณผู้ชม นี่ตัวหนึ่งครับ ครับนะเห็นหัวแดงๆไหมครับนี่ครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ เนาะ ติดกับใบไม้มาเมื่อกี้ครับ <laughs> กำเมื่อกี้เลยครับผมนะ โอ้ติดมาแล้วครับ นี่ครับติดมาแล้ว ติดมากับใบไม้ครับนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะ วันนี้ตาเบนก็พามาดู อ่างปลานะครับผมนะ นี่ครับ อ่างปลาที่ถูกลืมครับผมนะ
Okay.
ตาเบนก็ ไม่ได้มีเวลามาดูครับผมนะ มี ตาเบนเอาปลามา ปล่อยไว้อยู่นะครับผมนะ ปลาสอดครับ แล้วก็ให้เขากินลูกยุงลูกน้ำครับผมนะ ทีนี้ไม่ได้ดูแลเลยครับผมนะโอ้ ใบไม้ใบหญ้าหล่นลงไปเต็มเลยครับผม ครับ เดี๋ยวนี้เราจะ มารื้อทำความสะอาดดูนะครับนะว่าจะ มีปลาหลงเหลืออยู่ไหมครับ เขาจะยังอยู่กับเราไหม มัน อ่างนี้มันอยู่ในหลืบนะครับผมนะมันก็จะมีต้นไม้ครับนี่ครับ ใบไม้ครับ ใบไม้ร่วงลงไปครับผม ก็ตะเวนปลูกใบเตยไว้ครับผมนะ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันครับนะทำความสะอาดครับ เผื่อจะมีปลาหลงเหลืออยู่ครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม จะมีปลาไหมจะมีปลาไหม โอ้โหรกมากเลยครับนะ เนี่ย ใบไม้ตกลงมาเต็มเลยครับ แทบจะไม่มี ที่หายใจของปลาเลยครับผมนะจะดูที่มันจะมีปลาไหม ไม่ได้ดูแลเลยครับนะไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้ให้อาหารด้วยครับให้เขาหากินตามธรรมชาติครับผม ปลาสอดครับ มาดูกันเลยครับ เอาออกก่อน ใบไม้ นะครับเอาใบไม้ออก รู้สึกว่าจะเห็นแวบๆนะครับผมนะ เฮ้ย มีอยู่ครับคุณผู้ชม นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ทนมากเลยครับนะ ปลาสอดของเรา นี่ครับ ใบไม้ครับ ตกลงมาครับ ออกให้หมดครับนะ เขาจะได้อยู่สบายครับอ๋อมีครับโอ้ เห็นไหมครับคุณผู้ชม มีครับมีครับนี่โอ้เขาแพร่พันธุ์ครับผมนะ โอ้ถึกทนมากครับปลาสอด ครับนะเห็นหัวแดงๆไหมครับนี่ครับ ตัวหนึ่ง รื้อออกครับ ออกให้หมดครับ รื้อออกรื้อออก ใบไม้เพียบเลย ดูสิว่าจะมีปลาหลงเหลือไหม มีครับมี ตะเบนมาปล่อยไว้คู่หนึ่งครับผมนะ คู่เดียวครับ เนี่ยต้นไม้ใบไม้เยอะแยะเลยครับ เยอะมาก อู้มีอยู่ครับนะ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้เขาอยู่ได้ครับผมนะเขาอยู่ได้ ใบไม้ก็ร่วงเยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับนะ ปลาสอด ของเราถึกทนมากครับ ตะเบนเห็นอยู่นะครับผมนะ มีอยู่ครับ นี่ครับโอ้เมื่อกี้จับได้ครับตัวนึง <laughs> ลงไปละ เก็บออกให้หมดครับเก็บออกให้หมด นี่ครับ ลาก ยาวเฟื้อยเลยครับนะ ถึกทนมากครับปลาสอดของเรา เยอะมากพี่น้องใบไม้ <laughs> โอ้ เอา ตัวไหนล่ะ นี่ตะเบนจับมาได้ตัวหนึ่งครับ มาติดกับใบไม้ครับ นี่ครับ เนาะ ติดกับใบไม้มาเมื่อกี้ครับ <laughs> กำเมื่อกี้เลยครับผมนะ ปล่อยคืนครับ โอ้ ติดใบไม้มาเมื่อกี้ มีติดมาอีกไหมเนี่ย ดูครับนะเดี๋ยวมันติดมาครับ โอ้ มีหลายตัวอยู่พี่น้อง เบนต้องเอาออกสักหน่อยนะครับนะ นี่ครับ เอาออกบ้างครับ เอาออกบ้างมันจะได้ไม่รก โอ้อันนี้ <laughs> ใบไม้ <laughs> ใบไม้เต็มเลย ติดมาไหมเนี่ยมีปลาติดมาไหมเนี่ย เขาชอบซุกใบไม้ครับผม ซุกใบไม้ ไม่น่าเชื่อนะครับนะว่าเขาจะอยู่ได้ครับ โอ้ติดไม้แล้วครับ นี่ครับติดไม้แล้ว ติดมากับใบไม้ครับนะ นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหใบไม้เยอะมากเลยครับ ก็ตัดไปด้วยครับ เยอะมากเลยครับ ใบไม้ โอ้โห น่าจะเป็นอาหารของเขาด้วยมั้งครับนี่ เดี๋ยวเราเบนเอาใบเตยออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปใหม่ ติดมือมาอีกแล้วคุณผู้ชม นะครับติดมือมาอีกแล้วติดใบไม้มาครับมา โอ้ แพร่พันธุ์เต็มเลยครับผม มีหลายตัวครับ พ่อกับแม่ไปไหนเนาะพ่อกับแม่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่เห็นเลยเห็นแต่ลูกเต็มเลยครับ ครับหลายตัวอยู่นะครับคุณผู้ชม หลายตัวเลย ลงแล้วครับ ใบไม้ที่มันจมลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับนะปล่อยมันให้มันเน่าเปื่อยครับ เป็นอาหารของปลาไปด้วยครับผมนะ มันเน่าเปื่อยลงไปเลย เห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ หลายตัวเลยคุณผู้ชม ครับก็ตัดแต่งแล้วก็เอามาไว้คืนครับผมนะให้เขาได้มีที่หลบครับ นี่ก็มีที่หลบ อย่างนี้แหละครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ เยี่ยมไปเลย ครับ คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างด้วยครับผมนะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ตาเบนได้ทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ครับนะภารกิจ ทำความสะอาดบ่อปลาครับผม บ่อปลาที่ถูกลืมครับ ผลปรากฏว่ายังมีปลาเหลืออยู่นะครับผมนะครับต้องลาไปก่อนครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ